นะครับเอาอีกครั้งหนึ่งห้ามรถทางด้านหน้าปฏิบัติ นะครับตั้งฉากนิดนึงนะครับ
มือที่เหลือไว้ข้างหลัง
เอาปล่อยรถทางด้านหน้าปฏิบัติ นะครับ นะครับ ต่อไปห้ามรถทางด้านหลังปฏิบัติ นะครับทางด้านหลังนะครับ มือกลางนิดนึงนะครับนิ้วไม่กลางนะครับนิ้วทางหน้าเรียงชิดติดกันนะครับ นะครับต่อไปปล่อยรถทางด้านหลังปฏิบัติ นะครับ นะครับ ได้นะครับ ต่อไปห้ามรถทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาต่อไปด้านขวาก่อนนะครับห้ามรถทางด้านขวาปฏิบัติมือขึ้น นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับยกก่อนแล้วก็ตั้งค่อยกระดกมือทีหลังนะครับ
แบ่งมา
เอามือลงนะครับเอามือลง